มีคนถามว่าสอนพี่เซนเต้นไปหรือยัง สอนแล้วครับ สอนในระหว่างที่เราถ่ายละครกัน ก็คือ พี่เซนอยู่นู่นใช่ไหมฮะ แล้วก็แบบพีคอยู่ตรงนี้ แล้วพีคต้องนั่งแล้วแบบ เอ่อมันอยู่ในอารมณ์อะไรเงี้ย มันต้องแบบปึ๊บ แล้วพอเสร็จแล้วก็ อ่ะ คัดปึ๊บ ในซีนมันเครียดมากเนาะ เพราะว่าละครดุจอัปสรเป็นละครโรแมนติกดราม่านะครับ พี่เซนอยู่นู่นเลย พี่ก็เลยแบบคลายเครียดกับทุกคนด้วยการแบบ พี่ก็เลยสอนทุกคนครับ ทั้งทีมงานเอ่ยทั้งช่างแต่งหน้าช่างทำผม ทุกคนก็คือ หลอนกับเพลงนี้พอสมควรนะครับ ตอนแรกก็งงว่าคืออะไร
เขาสอนแบบ แล้วคือเชื่อไหม บอกว่ายังเต้นไม่ได้ยังเต้นไม่ได้แต่คือ มันไม่มีเวลาเลยคือผมมาถ่ายซีนแบบรัวๆใช่ไหมผมก็แบบเป็นซีนปิดประตูอยู่ปึ้งพีก็อยู่ไกลๆนะอยู่มาตรงนั้นอ่ะใช่ไหม พีก็อยู่อย่างเงี้ย พีก็ก็อยู่ชูมือขึ้นมา ผมผมก็หันมา แล้วแล้วเขาแล้วเขาอะไรต่อนะ อะไรสักหนึ่งใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้ป่ะของพีค จำไม่ได้เหมือนกัน เออเหมือนไปที่หูปึ๊บปึ๊บใช่ไหมแล้วก็เหมือนก็แบบปึ๊บแล้วพีคก็ส่ง ไง พีคพีคสอนมาใช่ไหม ก็รับวิชามาแล้วก็แบบคือบอกกับพีคว่าพี่พีคสอนแต่คือสองสามวันมาเนี้ยคือผมแบบวิ่งถ่ายวิ่งงานถ่ายปึ๊บไปงานถ่ายพีคก็เลยแบบเดี๋ยวผมสอนพี่ พี่ก็เดี๋ยวผมสอนนะพี่นะ อะไรแล้วตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอะไรมา ใช่ไหม เออบอกว่าเอาแค่นี้ก่อนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนหมดมาเรื่อยๆผมอยากสอนพี่เรื่อยๆ เดี๋ยวรอว่า คือบอกให้พี่สอนตั้งแต่นี่แล้วนะคือผมว่าเดี๋ยวจะถ่ายของของแบบว่าเพลงนี้ใช่ไหม บอกพี่ว่าพี่เดี๋ยวสอนพี่ด้วยนะให้พี่ไปร่ำเรียนพี่เต้นเก่งใช่ไหม จนถึงวันนี้ไอ้ท่านี้ยังไม่ ไม่ได้สอนกันเลย ใช่ เห็นไหมของแรงไหมนะพีคอะ ใช่ นอกจากภูมิแล้วก็พีคและของแรงอ่ะ